ก็สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เป็น vlog การอยู่เวรของเรานะคะ4วันกับการอยู่เวรเดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปดูกันอาหารเช้าเวรวันนี้นะคะ
โอเค
ฉ่ำเอาเลย
คือวันนี้3-4 คัน
พี่โก มาทำอะไร
เคสเมื่อวานก็ฉ่ำเคสหนึ่ง3 ชั่วโมง วันนี้ก็คือเป็นเย็นวันศุกร์นะคะ ซึ่งมันเป็นวันหยุดใช่ไหม วันหยุดแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อะซึ่งฉันก็คือรับคนเดียวเหมาจบอยู่เวรศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เย็นเป็นแบบสตาร์ทเป้งเป้งเป้งเริ่มเวรของเรานะคะ ซึ่งยังไม่ทันไรก็คือมีเคสที่สงสัยเส้นเลือดสมองตีบนะคะ เดี๋ยวเราจะไป admit คนไข้กันเนาะทุกคนก็ไปเดี๋ยวไปทำงานกันค่ะหน้าคือซีดมากแม่ เปิดคลิปแบบนี้ได้หรอ โรงพยาบาลก็จะมืดประมาณนี้ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ6 โมงนะคะ ยังบ่ได้กินข้าวอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูเคสก่อน โอ้โห ดมยาดม ดมยาดม ดูเวลานะคะ6:30ชีดมยาดมแล้วหนึ่ง มันทำไมคะ
มันอยากนอนตอนนี้ง่วง นิดเนาะ
โดนเขาสั่งให้ทำงานแล้ว ก็ต้องทำงานน้องปะ ก็คือมืดเร็วมากแม่ ตอนนี้ก็ไปดูเคสมาก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ คือเราผิดเองแหละที่เราก็ไม่ยอมไปกินข้าวจนเนี่ยแหละทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแหละทุกคน จะขับไปตลาดนะคะ ตลาดในอำเภอเนี่ยแหละ ชอบชุมชนตรงที่ว่าอาหารถูกมาก ราคาเดือแบบไก่ทอดข้าวเหนียวก็คือรวมกัน 25 บาทอะไรเงี้ยแล้วแบบอร่อยมาก แต่เราก็จะไม่กินไก่เพราะว่าเดี๋ยวยุ่งค่ะไปเดี๋ยวไปตลาดกัน เนื่องจากไม่มีอะไรกินก็เลยมาอีกตลาดหนึ่งนะคะ โอ้โหกระจกรถฉันคือแย่มากไส้กรอกอีสานเมื่อกี้ลองกิน ลูกละ2 บาท เดี๋ยวเราลองมากินให้ดูเลยทุกคน นี่คือไส้กรอกอีสานนะคะ ลูกละ2 บาท มีรสเปรี้ยวรสธรรมดารสพริกแกง อันนี้รสเปรี้ยว อร่อย รสอร่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขับกลับกันดีกว่า ไป Morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ ซึ่งก็คือตื่นประมาณ8โมง เพราะว่า8โมงกว่ามีเคสต้องชันสูตรนะคะ พี่พยาบาลเหมือนโทรมาบอกว่ามีเคสชันสูตรเราก็ต้องไปตรวจที่ห้องฉุกเฉินเนาะ แล้วก็หลังจากเคสชันสูตรนะคะ ติดกันก็เป็นเคสอุบัติเหตุนะคะ ก็มีกระดูกข้อมือหักเนาะ ก็เลยไปดูนะคะ เนี่ยเราเพิ่งมาอาบน้ำนะทุกคน หน้าก็คือแบบสดเวอร์สดได้เองก็ไม่ทำอะไรเลย ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปราวกันค่ะ ไปราวกัน ตอนนี้นะคะงงมากเวลาผ่านไปเร็วเวอร์ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วทุกคนก็คือติดต่อส่งตัวแบบยังอยู่ในขั้นตอนนะคะก็คือนั่นแหละอะทุกคนก็เพิ่งเสร็จแล้วก็นี่นะคะมาเวฟ เฮ้ย กลิ่นมันเสียเลยอ่ะอันนี้คือพ่อแอมซื้อให้นะคะของเมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้กินก็เลยแช่เย็นไว้เรามาลองกันดีกว่า
เรามาลองกันดีกว่า
ว่าจะเสียไหมเนื่องจากยังดูเคสไม่หมดเราก็จะต้องกินในนี้ไปก่อนยังออกไปกินข้าวข้างนอกไม่ได้ ลองมาลุ้นกัน
โอเคพรุ่งนี้ใครมาอยู่เลยนะ แล้วพรุ่งนี้เบิกมาเจอด้วยกันพรุ่งนี้เลยเช้าไปสต็อกของอีอาร์ไปหมดแล้ว เนี่ยมาเจอที่ไหนนะ พี่อยากยืมหมอนมาสี่แล้วของพี่ใช้หมดแล้วหกงั้นตรงนี้พี่ขอ10นะ
โอ้โหติดเราหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
พรุ่งนี้พี่บอกพี่การนะเอามาเขาขายเหรองั้นเจอพี่การนะว่าเราก็เอามาแล้วพี่หมอน
คือไม่ไหวแล้วรู้สึกมันน่ารักมากก็เลยต้องจัด เป็นไงบ้างคะ อาหารเช้าเวรวันนี้นะคะ
คน
เนื่องจากว่าไม่มีโต๊ะแล้วเราก็ไม่มีคนเฝ้า ER แทนเราก็เลยมาแชร์กันตรงนี้สภาพ
กินเถอะค่ะกินกันเถอะค่ะ
จริงกินค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนนะคะไหนอวดสีปากฉ่ำหน่อย
หิวค่ะ
อุ๊ยไม่หลุดเลยนะเนี่ยแต่บอกยี่ห้อไม่ได้เพราะอะไรต้องรอสปอนเซอร์โฆษณาอีกรอบนะคะลูกกอล์ฟ
อะไรมาหลุด ยังไม่เข้าสปอนไม่ไปสปอนสิ
โสด
มากแล้วเพื่อเอาปากแตกอะไรขนาดนั้นล่ะ
น้องโสดนะคะกินไม่เก่งกินง่ายค่ะยื่นไปก็กินได้หมดเลี้ยงง่ายไม่ยากนะคะโสด
ปึ๊บ no สปอนสปอนต้องเข้าถ้าไม่เข้าไม่พูดชื่อแบรนด์
ใช่ ลิปนี้คือดีมากลูกกอล์ฟบอกใครอยากรู้ต้อง DM ไปหาลูกกอล์ฟเองแต่ว่า DM ไปได้แค่ผู้ชายนะผู้หญิงไม่ตอบ
คือความจริง
คือความจริง
เฮ้ โอเค
ฉ่ำเอาเลยค่ะไดเมน ฉ่ำอีกแล้วเป็นไงคะ
คือวันนี้3-4 คันแล้วว่า
นี่ พยาบาลเตรียมฉ่ำแล้วหนึ่ง
ยิ้มแฉ่งเลยแบบว่ายิ้ม
ยิ้มยังไงเลยไง
ถามว่ายายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลย
<laughs> ตั้งแต่เรากินลูกชิ้นเข้าไปเราก็ยุ่งจริงๆตอนเช้าตั้งใจว่าไปร้านเสร็จจะมาแต่งหน้านะจนถึงตอนนี้ไม่ได้แต่ง สภาพ เป็นไงบ้างคะมาแบบจุกๆจริง
ตั้งแต่เคสคลอดมาคือมา
แม่เต้าแมว จ้ะ หน้าก็คือแบบซีดไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ต้องดูนาฬิกานี้นะคะไม่สามารถบอกเวลาได้เพราะว่า
ใบไม้มันยังผลัดใบ
มีคนบอกมุกซ้ำแล้วกับคลิปก่อนเพราะว่านาฬิกาตายเฮ้ ก็ไม่อยากได้ข้าวเช้าของเวรวันที่2เริ่มที่เที่ยงครึ่งนะคะ Morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็น Day 3 ของการอยู่เวรนะคะ ก็คือเช้าวันอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งแบบฉันอยู่มา3วันคลิปนี้นั่นกี่นาทีแล้วอะฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลยสักคลิปคือวันเนี้ยก็คือตอนแรกอะกะว่าจะตื่นเช้าหน่อยมาแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ยเพื่อมาพูดคุยกับทุกคนในคลิปสรุปก็คือตื่นสายค่ะตื่นสายค่ะ ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแหละอยู่ในสภาพนี้นะคะ หน้าสดเดี๋ยวเราจะไปลาวกันก่อนนะคะ ก็ไปลาวเสร็จแล้วอาจจะได้มาแต่งหน้าไหมรอดูอีกทีหน้าสดทั้งคลิปไม่ได้นะคลิปเนี้ยค่ะ ก็ตอนนี้เราก็มีเคสคนไข้นอนโรงพยาบาลอยู่นะ เมื่อวานเดี๋ยวเราจะไปลาวกันนะคะทุกคน
ทำอะไรอะพี่โก มาทำอะไร
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นตึกผู้ป่วยใน เดี๋ยวไปทำงานกันจ้า เราเสร็จแล้วตอนเกือบ11 โมง รอแลบนะคะ เดี๋ยวไปดูเคสที่ ER กันต่อ ในที่สุดฉันก็ได้แต่งหน้าแล้วค่ะทุกคน ก็สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็น vlog การอยู่เวรของเรานะคะ 4 วันกับการอยู่เวร เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปดูกัน แล้วฉันจะพูดคลิปเปิดใหม่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวไปดูเคสต่อ อันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เย่วันนี้ได้แต่งหน้าแล้ว เดี๋ยวจะไป ER กัน ลูกกอล์ฟอยู่เวรอีกอะ อันนี้คือแบบหุย นางสาวไทยอะ
เอามาเส้นเอามาเส้น
อะไรนะเอามาเส้น
เอามาเส้นอย่าเยินขอร้องล่ะ
ชาไทยขอบคุณค่ะ
ห้ามเยินนะ
บอกตัวเองค่ะ <laughs> ไม่ใช่บอกคนอื่น
ทั้งคู่ ทั้งคู่เนาะ
บอกตัวเองวันนี้อยู่เวรอะไรบ้างคะ
ชาวบ้านถึงเที่ยงคืน
ทำไม
ท้ออ่ะ
สู้ อยากได้คนให้กำลังใจด่วนๆ
ใช่ขอกำลังใจหน่อย <laughs> ว่า
คอนเทนต์น่ะ
เหนื่อยมากเลยอยู่หมอแอมอะ
ฮะ
หมอแอมใช้งานหนักมาก
โอ้โหไหนน้ำตา ขอดูหน่อยน้ำตา
เห็นขี้ตามากกว่าน้ำตา
ลิป เพราะว่าลิปอะไรลิปใหม่
ลิปดี
ลิปฉ่ำ
รีวิวอีกแล้ว
นี่นะคะ อยู่เวรกับคุณพยาบาลสาวสวยท่านหนึ่งแล้วเขาซื้อแบบชาไทยมาให้อะไรอะงงมาก
มาเส้นค่ะมาเส้นค่ะ
คิดอะไรปะเนี่ย
เป็น
เส้น
พอจะเยินเถอะมันเหนื่อยขึ้นเวรถี่มากเลยนะ
ขอเลยนะ
พอจะเยินเถอะ
บอกตัวเองค่ะ
เหนื่อยอะขึ้นเวรแบบเช้าบ่ายบ่ายเช้าบ่ายเช้าบ่ายเช้าบ่าย
จริงแล้วทำไมต้องมาตรงกับช่วงที่ฉันอยู่เวรวะ
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาส
เคสเมื่อวานก็ฉ่ำ
ช่ำ
เคสหนึ่ง3 ชั่วโมง
ท้อมาก
แหมคือบอกว่าท้อมากอย่างนี้แต่นางก็คือไปรับเวรเพิ่มค่ะ
ทุกอย่างต้องใช้เงินค่ะ
จริงค่ะ น้องลูกกอล์ฟยังขับรถไม่เป็น แต่ว่ากำลังจะฝึกใครที่ขับรถได้ก็สอนได้นะคะ
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะออกรถอะไรดีอ่ะ
มากินข้าวมันไก่ ร้อนมาก นั่งแป๊บเดียว โอ้ยทุกคนคือจะบอกว่าอากาศตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือเมษายน ร้อนมาก ร้อนมากแม่ ร้อน เมื่อกี้ไปนั่งกินข้าวมันไก่นะคะ เฮ้ยอร่อยเหมือนกันนะ แถวโรงพยาบาลนี่แหละ คือนั่งแค่แป๊บเดียวอะหูเหงื่อออกพากๆเลยนะคะ ใครที่อยู่ข้างนอกตากแดดบ่อยๆ ช่วงนี้ต้องระวัง heat stroke นะทุกคนก็กินน้ำเปล่า กินน้ำเย็นๆ หาอะไรที่แบบ cool ร่างกาย เอาพัดลมเป่า ตัวอะไรอย่างเงี้ยกันให้ดีๆนะคะ เท่าที่ดูเหมือนเพื่อนอะเคยเจอไป2เคสและ heat stroke ในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก แต่ว่าเราก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็อย่าเจอเลย เดี๋ยวจะไปพาทุกคนไปนี่ดีกว่า คาเฟ่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ ที่ชอบมาก เอาจริงๆปะตั้งแต่มาอยู่อยุธยานะคะคือแอบเป็นคนชอบกินโกโก้และแอบมาไม่กินกาแฟเลย คาเฟ่ที่เปิดใหม่แถวโรงพยาบาลอะบังเอิญว่าโกโก้อร่อยมากทุกคน เอาจริงๆโกโก้เขาอร่อยจริงๆนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่แอบมาชอบมากเลย ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปกินโกโก้กันนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูร้านด้วยดีกว่า
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือร้านชื่อเฟลิกซ์ ปิดวันอังคารนะคะ เปิดตั้งแต่7:30ถึง4:30นี่ร้านนี้นะทุกคน ไปดูพิกัดได้
ไปค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะ กินน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปโรงพยาบาลกันนะครับ ท้องฟ้าน่ารัก ทุกคนอันนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ ประมาณ6 โมงเย็นนะ นี่เรามาตลาดกันแล้วค่ะ ก็คือฉันชอบกินปลาดุกย่างมาก ชอบกินปลาดุกย่างกับข้าวเหนียวนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อว่าไม่ว่าอะไรก็ตามกินกับข้าวเหนียวจะอร่อย ไข่เจียวกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะทุกคน มีนี่ด้วยมะม่วงกวน เนื่องจากว่าตอนนี้มันเหมือนจะเป็นหน้ามะม่วงใช่ไหม เขาก็เลยทำมะม่วงกวนกันเยอะนี่นะคะ 20 บาทจุกมาก เดี๋ยวลองกินกันเลยดีกว่า มาค่ะทุกคนก็เราได้อาหารมื้อเย็นของเรามาแล้วนะคะ นี่มะม่วงกวนค่ะ คือเป็นคนชอบกินมะม่วงกวนมาก แล้วคนที่กินมะม่วงกวนเหมือนกันนะก็จะรู้ว่าจริงๆมะม่วงกวนอ่ะมันไม่ได้แบบเหมือนกันทุกแบบ มันมี2แบบหลักๆ ก็คือเขาเรียกว่าลิ้มกับตกทรายใช่ไหมนี่เป็นคนชอบกินแบบตกทรายมาก มันจะมีความเหมือนทรายอ่ะแต่ไม่เคยกินทรายนะคือความตกทรายมันจะเป็นเนื้อมะม่วงที่แบบแห้งๆแล้วก็เป็นเกล็ดๆน้ำตาลนะคือมันอร่อยมากเลยแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันหาซื้อยากมาก ใครมีพิกัดมะม่วงกวนตกทรายแนะนำ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยกินแบบไม่ได้คาดหวังเลยนะเมื่อกี้คือเห็นที่ตลาดก็เลยซื้อมา อร่อยอยู่นะ อันนี้ฉันไม่รู้มันเรียกว่าอะไร คือมันไม่ใช่ทั้งตกทรายแล้วไม่ใช่ลิ้มอะคือลิ้มมันจะเป็นแบบเละๆนิดนึงแล้วก็มีความเปรี้ยวๆอะแต่อันเนี้ยก็คือไม่ใช่ทั้งสองแบบก็มะม่วงกวนแหละแต่อร่อยอะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ ไม่คาดหวังเลยอะแต่อร่อยมากแล้วคือทุกคนดู20 บาท เยอะมาก ลุงเมื่อกี้เราซื้อมาสัก5กล่องไปแจกวอร์ดและพยาบาล
ข้อดีของการอยู่โรงพยาบาลชุมชนนะแอมว่าคือเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งหลักๆ มีช่วงหนึ่งที่แอมได้ไปเรียนเขตกรุงเทพนะคะแอมรู้สึกว่า พอเราไปอยู่ในเมืองแล้วแบบค่าใช้จ่ายเยอะมากทุกคน โดยที่แอมไม่ได้กินอะไรฟุ่มเฟือยนะ ค่าเดินทาง BTS ก็คือแพงมาก พอมาอยู่โรงพยาบาลชุมชนกลับมาอีกแบบหนึ่งก็ชิลรู้สึกว่าการอยู่แบบชุมชนหรือว่าต่างจังหวัดก็จะทำให้ข้อดีคือประหยัดเงินไปได้เยอะเหมือนกันตั้งแต่ทุกคนมาเมาส์มอยพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วแอมอะก็เดี๋ยวไปกินปลาดุกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะก็วันนี้เป็นเช้าวันที่4แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปลาวกันนะทุกคนง่วงมาก
ไม่ร้องค่ะไม่ร้อง
เฮ้ยดีใจอ่ะซื้อที่ไหนอ่ะ ผิดด้านอุ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ เจอ
เฮ้ยคือแอมมาหาสีนี้อยู่พี่กุยคือมันมีสีสีแอมหาสีนี้ไม่ได้
เสร็จยัง
ครบแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะ ไปเจอที่ไหนอ่ะ
พี่อะหาสีเหลืองพี่อะชอบสีเหลือง
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน ซึ่งเที่ยงเนี้ยคือยังไม่รู้จะกินอะไร อันนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขับบูแบร์ไปเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือยังไม่รู้จะไปกินอะไร แต่ว่าก็อยากไปนั่งทำงานกินโกโก้ร้านเดิมนะคะ ทุกคนแล้วนี่เปล่าเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยจะอวด รู้จัก Baby Monster ไหมคือแบบไม่ได้ชอบเกาหลีอะไรมานานมากแล้ว จนกระทั่งเจอน้องอาฮยอนที่ร้องเพลง Dangerously อะค่ะของ Baby Monster เนาะ Love you dangerously คือชอบมาก ชอบน้องมาก แล้วก็เลย ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคน โอ้ยลุย day 4ของการอยู่เวรแล้วแม่จะจบแล้วพรุ่งนี้ฉันก็จะได้ลงเวร4 โมงฉันก็จะกลับบ้านไปนอนได้แล้วค่ะ ก็คือไม่รู้จะกินอะไรก็เลยทำไมคะ กิน อันนี้อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวลองไปกินกัน อุ้ยตื่นแล้ว ส้ม นี่นะคะ อยู่เวร day 4แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนก็เป็นช่วงดึกของเวรที่ 4 นะคะ หน้าชั้นฉ่ำวาวมากค่ะ ก็คืออาบน้ำมาแล้ว แล้วก็แอมก็กำลังนอนอ่านเล่มนี้อยู่นะคะ ชื่อ How to Live a Good Life ของนิ้วกลมนะคะนี่ คือจะบอกว่าแอมมีหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตมากๆนะคะ ในช่วง intern 1 intern 2ที่ผ่านมาแอมรู้สึกว่ามันเป็น 2 ปีที่แอมค่อนข้างเติบโตแบบก้าวกระโดดในทางความคิดอะไรอย่างเงี้ย คือหลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดชีวิตเรามาก เพราะว่าก็จะเห็นตามโซเชียลเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าด้านแย่ๆ ด้านแบบ peak ๆหนักๆอะเราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายลงขนาดนั้นนึกออกไหมแต่มันไม่ใช่ว่าเราแบบเฮ้ย fake หรืออะไรอย่างนั้นนะ ก็คือด้านโซเชียลอาจจะเป็นมุมหนึ่งในชีวิตเรา แต่อยากบอกว่าปีที่ผ่านมาคือค่อนข้างหนักมากเลยสำหรับแอมแล้วก็เป็นปีที่แอมได้เติบโตมาก อย่างหนึ่งที่ทำให้แอมมาผ่านมาได้ก็คือการอ่านหนังสือ คือจริงๆแอมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากตั้งแต่เด็กแล้วอะตั้งแต่เด็กคือความสุขหนึ่งที่เป็นความสุขมากๆเลยนะในความทรงจำวัยเด็กก็คือการได้อ่านการ์ตูนกับนิยาย แล้วก็โตมาอ่านหนังสืออ่านการ์ตูนนิยายอะไรทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ จนพอแบบมาเรียนหมอปุ๊บใช่ไหมการที่เราเรียนหมอมันทำให้เราไม่มีเวลาเราก็อ่านแต่สไลด์เรียนจนแบบเราขาดตอนเราไม่ได้อ่านหนังสือนอกเวลาไปจนเมื่อเนี่ยมาเป็น intern หนึ่งมีเรื่องราวในชีวิตเกิดขึ้นเยอะมากแล้วทำให้แบบรู้สึกแบบว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอะนึกออกปะเหมือนเราแบบเกิด emotional แบบ burst ออกมาว่าแบบเฮ้ยมันรับมือกับอะไรไม่ได้เลยอะมันมีความ crisis อยู่ประมาณนึงแอมก็เลยอะเริ่มจากการอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์อะไรเงี้ยซึ่งอยากบอกว่าแบบเฮ้ยการอ่านหนังสือมันช่วยให้เราแบบมีสติมากขึ้นจริงๆอะเหมือนมีสติแล้วก็รู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่แล้วสิ่งที่คิดมันคืออะไรมันเกิดจากอะไรเหมือนเราได้ลองค่อยๆ explore ตัวเองค้นหาตัวเองอ่ะฉันเกริ่นมานานมากแต่ฉันจะบอกว่าตอนนี้ฉันอ่านเล่มนี้อยู่ก็คือ How to Live a Good Life ของคุณนิ้วกลมนะคะปกติเป็นแฟนพอดแคสต์ของคุณนิ้วกลมอยู่แล้วนะคะรายการ Have a Nice Day เป็นพอดแคสต์ที่แอบมาเปิดฟังทุกเช้าตอนมาทำงานเพราะว่าแอมต้องขับรถมาใช่ไหมแล้วหนังสือเล่มนี้คือพูดถึงชีวิตที่ดีในมุมมองของปรัชญาต่างๆแอมค่อนข้างชอบเลยนะรู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นอะไรต่างๆในมุมมองชีวิตมากขึ้นประมาณนั้นทุกคนก็ลองไปซื้อกันได้นี่ไม่ได้สปอนนะคะค่อนข้างชอบคุณนิ้วกลมอยู่แล้วเพราะว่าฟังแล้วสบายจิตสบายใจอ่ะก็เดี๋ยวเราก็จะนอนอ่านหนังสือกันนะคะทุกคนเย้เนี่ยแหละค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเวร4วันของแอมนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์กับหมอโรงพยาบาลชุมชนเป็นยังไงบ้างก็คือบางส่วนแอมอาจจะแบบถ่ายให้ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นก็อยู่เวรเนาะทำงานแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมนะคะใครที่อยากเห็นคลิปไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะว่าอยากมาทำแล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับหมอชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะก็ใครดูถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมไปกด follow แอมช่องทางอื่นด้วยนะคะวันนี้แอมไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย